เทวา สัจมโนสาเว พุทธัสสะราชสังฆโอ นันตาติกิริยา รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ปุรานันนวันนาติสัมภวังวิราสปิตาจติเทภวาสมิงเตตินปิตา เนปันติเทรายตายังปฏิโพธิตังวิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสัน มิ สัพพะโส
สิริติติมติเตโชชยเตติมเหติมหาคุณาปริมิตปุญญา ลาตสะปันตลายนิวาลนสมาทาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวาติสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอติตยานุปยัน นุภาเวนะอัตถุตละ อาวตสัง ปุนายโยปาวนายโยทาทินายโย
สันเรนริโย สีรสา อุริปตายยาเนตกายวันตุปตาย ตุริกายปริจิตายสุขมา สังขยานังนันทิวัตโน เอ วันทวังวิชโย
สาธุ สาธุ พิธี สวด
ขอให้รวยขอให้รวยจะแล้วกัน แล้วก็มีนางจีนนะครับผลมาอีก100ตารางวา100 บาทขอประกาศให้เทวดานะร่วมด้วยช่วยอนุโมทนา
กรุณาทำมาสร้าง ขอบคุณหลายๆเลยเอา มาประทับพี่น้องจับจองเป็นเจ้าของบุญทานการกุศลกันได้คนละแบงค์คนละใบก็แล้วแต่ใจจะจัดสมัย เอาน้ำมันต้องนี่เดี๋ยวนี้ก็โตอีก เอาน้ำมันก็พุทธเสกแล้วพระสวดจบเลยครับ
นะครับมันกลาง50ตารางวา50 บาทติดตามเบอร์ด้วยนายปัญญามันกลางนะครับและก็นางสาวปัทมามันกลางนะครับอีก50ตารางวาขอให้ท่านทั้งสองเจ้า นี่ก็มาอีกแล้วครับนี่ก็นายเด็กชายอาทิศักดิ์ ขอพี่ไม้นะครับขอพี่ไม้ อีก20พัฒนาสาธุการและก็มีเด็ก คุณกนกอะไรเนี่ยกันคุณกนกรัตน์นะครับคุณกนกรัตน์นามสการสุขนามสกุลพี่ไม้20ตารางวาขอเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินนะครับอนุโมทนาสาธุการก็นางเรไลหินดงอีก20ตารางวา20 บาทขอเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินนะครับแล้วก็มีนางประนอมขอป่าพิมายอีก20ตารางวา20 บาทขอเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินอย่าได้อดได้ยากได้ยากได้จนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
ระวังจะปลิวหายนะใบนั่นน่ะเอามา
ติดตามไปด้วยนางสาว ธัญลักษณ์นะครับธัญลักษณ์ สาธนาสถอนนาสันนะนาสัน10ตารางวาขอเป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินนะจ้า มาร่วมบริช่วยการบริจาคนะครับมีนายทวินนะครับคุณ
ทองนางประกอบ
รู้รับเป็นผู้ช่วยราชการบ้านกลางตำรวจ อำนวยนะครับและนายก็เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดิน
15,400 บาท รวมคณะผ้าป่า
ขอให้รวยขอให้รวยรวย
ของลูกหลานใจแดง
ที่คุณรวย นะครับในวัดของเราอีกนะครับโมทนาสาธุด้วยและแก่ใบกุ
รวมเป็นเงิน 62,000
จ้าแม่ยายมาทางนี้ก่อนแม่ยายเดี๋ยวค่อยขึ้นไปมา
พิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา และก็นายละเด่นนะครับทองนาอีก 20 ตารางวา 20บาทขอให้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินนะครับ
กงโก้กงโก้ยมาแล้วมาตักต่อมาป่าก่อน นะ มาสามสหายนี่มาด้วยกันนี่มาต่อป่าป่าลอยฟ้ากับฉันก่อนนี่มา
ฉะนั้นขอประกาศให้พี่น้องประชาชนชาว บ้านนี้แหละครับบ้านไหนก็ตามนะครับมาจะรับวัตถุมงคลกับพระคุณเดชพระคุณเจ้าพระครูพิพัฒน์
นะ ได้มีความสุขความเจริญทำบุญไว้ใช้ในอนาคตจ้า นะไม่มีใครมาขโมยได้ดอก
พิพิธนะครับพิพิธพัฒนคุณนะครับซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดสำโรงนี่แหละครับจะมาใครร่วมทำบุญกับหลวงพ่อ
เอามานี่ก่อนนะโยมนะ ก่อนจะเข้าไปทั้งอื่นนะ
พระครูนี้ท่านจะได้รับวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณปริสุทโธ
เดี๋ยวค่อยไปนะเอาไปหากินข้าวกินน้ำอย่างว่าเอามาลดน้ำมนต์ให้จังนิดมาลูกมา
แห่งวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับก็มีน้องพุทธศาสนิกชนคนใจมีในคุณชนาชุติดารัตน์นะครับนางสุธิดารัตน์
อยู่ดีมีแรงเอาสุด เอาเถอะใครจะเอาน้ำมนต์ไปเอาก็มาบูชาเอาเถอะมา
น้อยพิมาย 20 ตารางวา 20บาทก็ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินแล้วก็ติดตามด้วยคุณ
พาลูกมาทำนี่มาไอ้นายบ้านสำโรงนี่มา <laughs> ไปต่อเลยนุ่น
รัตตะนะครับนายรัตตะสุโภ
ต่อเองเลยนะ
อีก20ตารางวา 20บาทก็ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินนะครับโมทนาสาธุและครับคือนางสาวณัฐธิดาสุโภอีก
ต่อประปาลอยฟ้าด้วยกันก่อนนะมา เอากินข้าวเสร็จอย่า ฉันมาจากไหนที่มาตะวันสแกในเมืองคนเดียวนี่นะฉันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกพี่นะบ้านเก่าบ้านแกฉันก็อยู่ห้วยตะแหลงแหละไอ้ไก่ก็ชุมพวงก็ห้วยตะแหลงนั่นก็ได้ <laughs> นะเอามาโยมมาลดน้ำมนต์หรือจะมาบูชาเอาน้ำมนต์ไปได้ก็ได้โยมไหนยังไม่ได้ต่อผ้าป่าลอยฟ้ามาสนะโยมมา มานะหลวงพ่อมาเลยเอาเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนโยมใส่ที่เขา
เอาไปไหนโยม เอาไปไหนเลยโยม เอาไปผสมปูนเด้อ ผสมปูน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
ลงน้ำมนต์ก่อน จะได้โชคดีมีใจ โชคดีปีใหม่ โชคดีปีใหม่ ทุกคนทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน
จันโทปนะปเตภวัตวันตนิจังวุธาปจายโนจัตตารโธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อย่ากส กสเด้ อ ไม่อยากใจดอก เลขล่างเลขบนให้ถูกหมดปี
ปารังสยังโตโพธิยาโมเลสักยา
ต่อแบงค์ด้วยกันก่อนจ้า ต่อแบงค์ด้วยกันก่อน ปฏิทินโยม ได้รับปฏิทิน
นันเดียวนันเดียว
ต่อแบงค์ จ้าต่อแบงค์ด้วยกันเลยจ้าต่อแบงค์ด้วยกันเลย
อาจารย์โย
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนหางเครื่องมานี่หางเครื่อง แม่หางเครื่องจ๋า เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อครับครับว้าว โอ้ อ้าวสาธุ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  อ้าว อ้าว โชคดีเด้อ อำเภอคอนบุรี อยู่ตำบลอะไร บ้านใหม่เดี๋ยวตรุษจีนไปเจอกันตำบลแชะนะลูกนะวัดท่าศิลาอาดเจอหลวงพ่ออีกคือเก่า
คณะ
ปิดทองลูกนิมิต
ผ้าป่าจากมหาชัยกรุงเทพนะโยมนะ
คนคอนบุรี คอนบุรีเฉิดฉังคอนบุรี
นายธนกิจอินหอม พร้อมคณะได้นำผ้าป่ามาทอดที่วัดสำโรงของเราก็ขออนุโมทนานะเธอโยมเด้
เดี๋ยวเจอกัน ที่คอนบุรี ขยับหรือยังเนาะ ขยับหรือยังเนี่ย
อ
ฉันจำนาในมดบ้านนั้นมาน้องขามเนี่ย
คุณโยมอย่ามาใกล้ๆคุณโยม อย่ามาใกล้ๆพระเนี่ยพระไม่ต้องกลัวพระนะพระใจดี
10 บาท 10 บาท
<laughs> พระจะลดน้ำมนต์ให้มีความสุขความเจริญ
โยมกวาดออกสักนิดนึงจะได้ไม่
มารับวัตถุมงคลจากวัดสำโรง
หอมกัน อารมณ์คมคาย
เตรียมตัวรับพรหยาดน้ำ
โอ้ได้
นะโยม ก็ดี ช่วยกันคนละไม้คนละมือไหนคนไหนเอามาโยมเด็กปัจจัยใส่ตู้ก็เอาไปเลยเนี่ย หยิบเอาไปเลยนะปัจจัยใส่ตู้โยมหยิบเอาไปเลยไม่ต้องไปห่วงหรอกไม่ต้องสงสัยหรอกหยิบไปเลยนะจากน้ำพุทธมนต์เอาเลยเอาไปเลย เอาไปเลยได้หรือยังเอาลูกเอา ต้องใส่ตู้ สาธุ
เอาเดี๋ยวที่ให้หวย
โชคดีมีชัยเด้อ จ้าโยมอยากได้บูชาเอาไปบ้างจ้าลูกไปรับได้ใส่ตู้เลยน้ำพุทธมนต์จ้าใส่ตู้ไปเลยเด้อ
เอาจ้าเอา
มาเอาเลยจ้าโยม
โยมบ้านถั่วแปบเนาะ
ใส่ในตู้ 5 บาท 10 บาท
มีปัญหารับรู้ด้วยกันจ้าโยมจ้า
20 บาท หิวไปเลยโยม
มาจากบ้านถั่วแปบโนนสูง
หิวไปเลยเอาซาเล้งมาใส่ไปเลยโยม
อนุโมทนาบุญโยมเด้อโยม
ธรรมโยตา
เอารอบเดียวก็พอกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลม เออ เอาหลวงพ่อไปรับ อย่าเรียกอย่าจุ๊บ รับก็ได้จ้ะ รอบเดียวก็พอ แต่ยอมเป็นจากใจ ที่ถวายให้หลวงพ่อไปรับ ลง หลวงพ่อมารับแล้ว
บาทเป็นพวงแขนกันเข้ามา ก็ขอยินดีต้อนรับและสวัสดีปีใหม่โยมเด้อคนไหนที่กำลังเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยตลอดปลอดภัยคิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ให้ประสบ ผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการโดยโยมเด้อขอให้รวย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 กันทุกคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเจ้า ไอ้ที่จนก็ขอให้รวยไอ้ที่ป่วยก็ขอให้หาย
มาแล้ว
จะได้มาทำบุญทำกุศลร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ทยอยยก ตรงน้ำมนต์ก่อนโยม พรมน้ำพุทธมนต์ก่อนจ้า
เกิดมาชาติหน้าชาติใดเองจะได้พบ
บ่อน้ำได้ก่อนแม่มาจากบ้านไหน
เองจะได้ปะกันอีกโยม
เอาเจ๊
ขอ
ถือไม้เด้อ
ไปไป
เด้อ ยก
ไป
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 เศรษฐีมีชัยเด้อ พ่อหลานสาวแม้จะเป็นลมก็ตาย โอ้ ความช่วงสมบูรณ์เลย
แล้วก็ขอ ทยอยตรงไหนว่างก็มาทางด้านนี้ก็ได้นะครับ มาใหม่ บุญกุศลครั้งนี้ที่นางพนมได้ซื้อโฉนดที่ดินนี่20 บาทนี่ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็คงจะสมความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่ดอกนี่เอาบูชาหลวงพ่อบันแหลมอีก3 องค์เนาะ เอาทำให้ครบเลย เอาไหน เอาถุงใส่ให้เรียบร้อยวะ
แต่ต่อกระด้งไม่มี มีแต่ชอกระชู มาอีกแล้วสอนสดาเยี่ยม
อิมินาสกาเลนะพร้อม ขอนอบน้อมผู้ทรงศีลชินสี พุทธองค์ทรงปัญญาบารมี อัญชลีต่อองค์ทรงบวร อีกพระธรรมคำสอนบวรศาสตร์ ที่ประกาศเป็นธรรมคำสั่งสอน ทั้งพระสงฆ์ทรงศีลชินวร ขอนอบกรอนกราบไตรรัตน์